สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำชุด BA แล้วก็เปลี่ยนจากชุด BA ไปเป็นชุด DA ก็คือขั้นต่อไปของชุดเราชุด BA ก็คือชุดที่ผมสวมใส่อยู่นี่เองก็คือเป็นชุดเขาจะเรียกว่า Mastery Set อ่ะเป็นชุดที่จะสามารถพัฒนาต่อไปได้ขั้นต่อไปก็จะเป็นชุด DA นะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแต่การทำชุดเลยครับว่าวิธีการทำต้องทำยังไงบ้างขั้นตอนแรกเราต้องมีแต้ม root ก่อนนะซึ่งแต้ม root เนี่ยก็จะหาได้จากการลงกิจกรรมทั่วๆไปครับ Blood Devil Chaos หรือว่าลงดันกระจกนะ พอเรามีแต้ม root แล้วเนี่ยเราก็มาคุยกับลุงเจมอะ เลื่อนมาหน้าท้ายๆอะเราเอาอาชีพไหนมาแลกก็จะได้อาชีพนั้นนะบางอาชีพก็จะมี2เซตบางอาชีพก็จะมีเซตเดียวอะซึ่งอาชีพที่ผมเล่นเนี่ยจะมีเซตเดียวซื้อมาเนี่ยเรายังไม่สามารถสวมใส่ได้นะเราต้องเอาไปผสมกับไข่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำไข่ซึ่งถ้าสมมติว่าใครจะซื้อเป็นชิ้นแรกนะผมแนะนำเป็นซื้อพวกอาวุธก่อนนะเพราะว่าอาวุธเนี่ยซื้อมาเราสามารถใส่ได้เลยเราไม่ต้องเอาไปผสมเราสามารถใส่ได้เลยแต่ว่าจะใช้แต้มรุด 100,000 แต้มอะ ผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยฮะจะได้เป็นชุดมายังไม่สามารถสวมใส่ได้ฮะวิธีการทำไข่ฮะอันนี้จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงฮะก็คือเราต้องมีเซตก่อนนะเซตบวก11 off 16ฮะซึ่งเซตเนี่ยจะไม่สามารถตีได้ทุกเซตนะจะต้องเป็นเซตที่เขากำหนดมาให้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเซตไหนใช้ได้บ้างฮะนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อของเซตที่สามารถเอามาตีเป็นไข่ได้ฮะ ก็จะมีไม่เยอะมากซึ่งเซตพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถหาได้จากการซื้อในตลาดหรือว่าหาได้จากการลงกิจกรรม Blood Devil ต่างๆนะ ก็จะเป็นรายชื่อเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะแล้วก็เข้ามาดูกันว่าเรามีเซตพวกนี้หรือเปล่า ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการตีไข่ฮะอันนี้จะค่อนข้างใช้เพชรเยอะอยู่พอสมควรฮะแล้วก็มีโอกาสแหกด้วยนะ คือตีชุดก็มีโอกาสแหกตีไข่ก็มีโอกาสแหกฮะซึ่งแบบโอ้โหถ้าแหกนี่หัวร้อนนะฮะ มาเดี๋ยวผมตีให้ดูว่าวิธีการตีมันยากขนาดไหนนี่ต้องตีไปบวก11ฮะยัดไปเลยรัวๆ 4 5 6 คูต่อฮะ8 9โอเค ชิวว่าอันนี้ อีกอย่างหนึ่งนะถ้าใครจะซื้อเซตเนี่ยก็แนะนำซื้อเซตที่มีโชคให้แล้วก็ off 16ด้วยก็จะดีมากนะอันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นมีโชคแล้วก็ off 16มานะมาเดี๋ยวเรามาตีเป็นบวก11กันนะ ยัดชุดลงไป โอกาสสำเร็จ 90% นะแต่ว่าผมขออนุญาตใช้การแตกก่อนนะเพราะว่าไม่อยากเสี่ยงอะอันนี้ก็จะเป็นการแตกนะสามารถซื้อได้ใน Cash Shop ก็คือบวก9ขึ้นไปนะเราสามารถใส่การแตกได้มาหวดกันโป๊ะ เรียบร้อย 90% นะแหก ยัดกันใหม่อะนะเราก็จะมีเพิ่มโอกาสสำเร็จด้วยฮะอันนี้ผมมี4เม็ดนะโอกาสสำเร็จเป็น 94% มากดเลยอันนี้ไม่ต้องใช้การแตกละเพราะว่ามัน94แล้วถ้าแหกก็พอก่อนดีกว่ากดไป เรียบร้อยแหก เอ๊ะ 94% นะเมื่อกี้นี้แหกนะโอเคเดี๋ยวผมไปหาซื้อใหม่แป๊บนึงฮะมาฮะตอนนี้ผมซื้อชุดเซตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็เหมือนเดิมนะซื้อที่มีโชคแล้วก็มีออฟมาให้ก็จะดีมากฮะแต่ว่าผมลืมบอกนะว่าเราไม่สามารถเอาอาวุธมาตีได้นะบางเซตก็จะมีอาวุธแต่ว่าเราไม่สามารถใช้อาวุธตีได้นะอาวุธกับเครื่องประดับต่างๆเนี่ยใช้ไม่ได้นะใช้ได้แค่ชุดนะโอเคมาตีกันใหม่ฮะ เมื่อกี้ 94% นะแม่งแหก ระบบตีบวกของเกมนี้คือมันแบบ มหัศจรรย์มากๆนะ 90% แหกรอบแรกแล้วก็ 94% แหกรอบที่2อ่ะ เจ้า ไปยัดไปอ่ะบวก7โอเค0เมื่อต้องซื้อเพชรเพิ่มด้วยเนี่ย ทำยากมากอะชุดแนะนำให้ซื้อนะถ้าสมมติว่าแบบ ผมว่าซื้อคุ้มกว่า ซื้อไข่ซื้อชุดเซตมาเลยอ่ะมันคุ้มกว่าโอเคบวก9แล้ว เดิมคุยกับลุงก๊อบบินนะ ก็โยนชุดใหม่อ่ะผมขออนุญาตใส่กันแตกดีกว่า หวดไป ไม่ติดนะฮะแม่เจ้า บวก7นะ บวก0แม่เจ้า อ่ะยัดภูละม่วงผมจะหมดละ โยนลงไปแล้วก็ใส่กันแตกนะอย่าลืมนะ ไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นะ กันแตกนี่อย่าให้ขาด มันอันตรายมากๆกดไปโอเคติดฮะรอบนี้ บวก10แล้วเดี๋ยวผมเอากันแตกมาก่อน โอเคยัดลงไปฮะ แล้วก็กันแตก 80% นะรอบนี้กดไปโป๊ะโอเคสำเร็จฮะ มาตอนนี้ผมได้บวก11มาละใช้เพชรไปประมาณ50เม็ดได้ม่วงภูเนี่ยประมาณ50เม็ดเลยแล้วก็ ชุดเซตกันแตกอีกเพียบฮะต่อมาจะเป็นขั้นตอนการตีไข่นะก็คุยกับลุงก๊อบบิ้นเหมือนเดิมมาเลือกเมนูนี่ฮะอันที่2แล้วก็โยนชุดลงไป โอกาสสำเร็จ 80% นะแม่เจ้า มากดกัน โอเคช่องไม่พอช่องไม่พอ โยนชุดลงไปโอกาสสำเร็จ 80% กด โอ้เรียบร้อยสำเร็จนะ พระเจ้าพอเราได้ไข่มาเนี่ยต่อไปก็จะชิวๆแล้วเพราะว่าโอกาสสำเร็จ 100% นะ โยนชุดลงไปชุดที่เราแลกมาแล้วก็โยนไข่ลงไปอะโอกาสสำเร็จ 100% กดโป๊ะ นี่อันนี้เราก็จะได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็คือใส่ได้แล้ว นี่อันนี้ก็คือวิธีการทำชุด BA เห็นไหมว่าขั้นตอนมันค่อนข้างซับซ้อนนะถ้าใครแบบมีงบหน่อยอ่ะผมแนะนำว่าซื้อเอาจะคุ้มกว่านะดีกว่ามาตีเองนะตีเองนี่เจ็บปวดมากๆแล้วหัวร้อนมากๆอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำชุดจากชุด BA ไปเป็นชุด DA ฮะ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมว่าไปเมืองซัมอะเราต้องแลกแปลนก่อนนะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยยุ่งยากแล้วไม่ต้องใช้ไข่แล้วจะใช้แค่แบบแปลนนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมขอทำเป็นอาวุธก่อน นะเราจะไม่ทำชุดครับเพราะว่าทำชุดมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะใส่เป็นเซตไม่ได้อะมันต้องทำ4ชิ้นน่ะ ผมขอทำเป็นอาวุธก่อนนะซึ่งอาวุธผมก็มีแล้วเป็นคาถาผมอยากเปลี่ยนเป็นขั้นต่อไปขั้นต่อไปจะเป็น DA DA ก็คือDark Angel นี่อันนี้ก่อนที่จะไปตีกันเดี๋ยวผมขอพาไปดูก่อนว่าขั้นของอาวุธMastery Set เนี่ยมีขั้นไหนบ้างอะ เนี่ยก็เข้าเว็บมานะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะนิดนึงนะค่อยๆค่อยๆดูไปดูซ้ำก็ได้อะ มาที่นี่ฮะ Mastery Item แล้วก็ชุดเกราะนะกดไปนี่ตอนนี้ก็จะมี9ระดับซึ่งขั้นแรกเนี่ยก็คือนี่ Blood Angel ที่เรามีกันขั้นต่อไปเนี่ยก็คือนี่ฮะ นี่ Dark Angel นะเราก็ต้องใช้หินนี้ในการทำชุดอันนี้หินทำชุดนะทำอาวุธจะเป็นอีกอันหนึ่งฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เขาใส่กันแบบเต็มระบบอะ สวยนะชุดนี้ ก็มาดูกันฮะว่าเนี่ยชอบชุดไหนบางทีเราไม่ต้องทำสุดก็ได้นะเราทำที่แบบเซตที่เราชอบอะที่มันสวยๆอะ มากลับเข้ามาในเกมเราอันนี้ก็คือในการทำอาวุธเนี่ยจะใช้แต้มรูทแสนแต้มมาอันนี้ก็คือเนี่ยทำพวกอาวุธใส่เห็นป่ะ weapon ส่วนทำเครื่องสวมใส่เนี่ยก็นี่ฮะ Dark Angel เห็นป่ะใช้50,000ใช้คนละอย่างนะอย่าจำสลับกันนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำอาวุธก่อนนะ กดแรกมาโอ้ เป็นแปลนอันนี้ก็มีขายในตลาดนะแล้วก็น่าจะถูกกว่าด้วยฮะ ว่าไปโนเรียฮะ คุยกับคุณลุงก๊อบบินเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องยัด orb เพิ่มก่อนนะเพราะว่าต้องใช้ orb 16บวก11นะฮะ orb 16มาพอเราตีบวก11แล้วก็ orb 16เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็มาคุยกับคุณลุงก๊อบบินเหมือนเดิมฮะแต่ว่าอย่าลืมมันใช้ภู30ม่วง30 Chaos 1แล้วก็Creation 1นะ ผมก็เพิ่งไปถอยนี่มาครับม่วงมา เยอะมากๆนะกว่าจะสำเร็จเนี่ย ไป30 เมตรฮะ ลุยกันยัดลงไปฮะแล้วก็อันนี้1อันนี้1ม่วง30อะภูอีก30โอกาสสำเร็จ 100% นะอันนี้ชิวจัดกดไปโป๊ะ เรียบร้อยเนี่ยกระทาระดับที่2ขั้นที่2นะ Dark Angel ว่ายอดเยี่ยมมากนะคลิปนี้หมดไปเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่านั่นแหละวิธีการทำก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงถ้าใครแบบไม่อยากปวดหัวไม่อยากหัวร้อนเนี่ยผมก็แนะนำให้ ซื้อเอาจะคุ้มกว่านะ แล้วก็ถ้าใครงงก็แนะนำให้แบบดูซ้ำค่อยๆดูไปเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนนะแต่ว่ามันแค่มีรายละเอียดเยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าใจจริงๆแล้วมันก็ไม่ซับซ้อนนึกออกปะแล้วจากขั้นDA เนี่ยเราจะตีไปขั้นต่อไปเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมนะ off 16บวก11แล้วเราก็ไปซื้อแปลนในขั้นต่อไปซึ่ง เว็บที่ผมให้ดู ระดับขั้นก็ให้ดูไปแล้วนะก็ประมาณนี้แหละตีขั้นต่อไปมันก็จะไม่ยากละมันก็จะง่ายๆละมันจะมียากแค่เนี่ยแหละ ตีชุด BA เนี่ยแหละให้มันตีไข่มันจะค่อนข้างยุ่งยากนะ อีกอย่างหนึ่งนะก็คือไข่เนี่ยเราสามารถซื้อได้ในตลาดซึ่งมันจะมีไข่บางประเภทที่เป็นบวก11ให้เลยนะก็คือเราสามารถเอาไปยัดกับชุดเราแล้วชุดเราก็จะกลายเป็นบวก11ได้เลยก็จะมีขายในตลาดนะซึ่งไอเทมเนี่ยผมว่ามันน่าจะต้องสุ่มได้จากเนี่ยกาชาปองหรือว่าเปิดกล่องเปิดอะไรได้เนี่ยแหละเนาะเพราะว่ามันไม่มีวิธี craft แบบนี้ฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครงงหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้หรือว่าไปถามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้ฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ